สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ
KOT Channel
ก็ในคลิปนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม Onmyoji Server Global นะครับผม คราวนี้ก็จะแปลกหน่อยนะ ไม่ได้เปิดที่ interface นะครับผมมาเปิดที่หน้านี้แทนนะ เพราะว่าอะไรรูปนี้ดีมากนะทางนี้คือดีมากนะนำทีมมาด้วยซูโนโอะยังกับอเวนเจอร์นะฮะ มาปราบโอโรจินะฮะก็ยังจะซูซานโอะของเรานะแล้วก็มีซูซาบิ SP ด้านหลังนั่นเองนะ พอเป็นหน้า load screen ที่สวยงามนะครับผมปะเราไปดูกันดีกว่า อันนี้ก็สวยนะ มีซูซานโอะอยู่แล้วซูซาบิตรงนี้ด้วย เปิดมาเป็นสายฟ้าซูซานโอะไม่มีพิเทพดวงดาวซูซาบิของเราเป็น หน้าโหลดบ้างเลย นี่ครับเราเข้ามาหน้าที่เราคุ้นเคยกันแล้วนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงการอัปเดตประจำวันที่ 19 ตุลาคมนะครับว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนั่นเองนะ ก็สำหรับอัปเดตนี้นะครับผมค่อนข้างเป็นอัปเดตที่ใหญ่นะครับผมทาง Official ไม่ได้โพสต์ลง Facebook ด้วยหรือผมไม่เห็นเองไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่าโพสต์ตอนไหนด้วยนะฮะ คือผมไปดูใน Official แล้วผมจะทำผมก็หาไม่เจอนะสำหรับอัปเดตรอบนี้ก็งงๆมาไปสักพักหนึ่งแล้วก็ไม่เป็นไรเราดูในเกมก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่ต้องการดูในเกมแบบละเอียดละเอียดอีกทีนึงสามารถดูได้ทางด้านซ้ายนะครับผมเพื่อมาถึงทางด้านซ้ายนะฮะเปิดไปที่ Notice นะครับผมนะแล้วก็จะมีที่ทาง Important Update นะครับผมแล้วก็ดูได้เลยนะครับผมนะ ก็อัปเดตรอบนี้คือมีเยอะมากมีประมาณเนี่ยเยอะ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 นะครับผม15 อันนะ เราไปดูอันนี้แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับเนี่ย16 อันนะฮะ อัปเดตนะฮะเยอะจริงๆนะเยอะจริงๆนะไม่ได้โม้นะฮะ เยอะจริงๆนะครับผมก็เราไปดูอัปเดตแรกกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับอัปเดตแรกก็จะเป็นตัวของ Reshape Phase นะครับผม Summoning Event ตัวของ Reshape Phase Summoning Event นะครับผมเปิดมาเขาจะให้เลือกระหว่าง Susanoo
罪人よ。
หรือจะเป็น
天。
S R จะเป็น SR Susanoo หรือว่าจะเป็น SP Susabi นะครับผมสองตัวนี้มีความต่างกันนะ
真実の月の罪人よ。お前たちの結末、
ระหว่าง SP Susabi ก็จะเป็นทางด้านเน้น
私 は知っている。
PVP เป็นหลักนะครับผมส่วน Susanoo ก็จะเป็นตัวของ PVE นะครับผมแตกหน้าที่แตกต่างกันนะฮะ
罪人よ。天罰が下る時だ。
ก็ระยะเวลาของอีเวนต์ตั้งแต่วันที่ 19 จนถึงวันที่ 30 นะครับผมตุลาคมนั่นเองนะครับผมโดยตัวของกิจกรรมนี้มาพร้อมกับ ตัวของ uncollected นะครับผม SR ทับ SP นะครับ the first นะครับผม summoned นะครับผมก็คือ ถ้าตัวที่เป็น SR หรือ SP ตัวแรกที่ได้ทำการอัญเชิญไปเนี่ยนะครับผมแล้วออกมาเนี่ยจะเป็นตัวของ uncollected นั่นเองนะสำหรับคนที่ตัวยังไม่ครบและกำลังเก็บเศษอยู่ไว้อัญเชิญทีหลังเถอะครับ เก็บเศษให้ครบนะฮะ แล้วก็อัญเชิญไปก่อนนะครับผมไม่งั้นฮานะ SR อาจได้มาหาคุณหรือไม่ก็ชิชิโอที่คุณกำลังเก็บเศษอยู่อาจจะมาหาคุณได้นะครับผม นะ แล้วก็หลังจากที่เราทำการuncollected ไปแล้วนะครับผมนะตัวของ Change Up เนี่ยก็จะเปิดนะครับผม เนี่ย ไม่ใช่ Change Up ตัวของเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของตัว Susanoo แล้วก็ Susabi ที่เราเลือกไปสักตัวนึงเนี่ยก็จะเปิดนะครับผมเราจะ uncollected ออกไปนะครับผม โดย เปอร์เซ็นต์แต่ละตัวก็จะต่างกันนะครับสำหรับคนที่มีเปอร์เซ็นต์นะครับผม
罪人よ、
จะได้เริ่มต้นที่ 15% จะได้แก่คนที่มี
天罰が下る時だ。
SSR ครบก่อนทำการอัปเดตวันที่ 19 ตุลาคมนะครับผมนะ จะเริ่มที่ 15% และสูงสุดนะครับผมที่ นี่เลย สูงสุดนะครับผมที่ 100% นะครับผมที่ 500 ใบนะครับผมส่วนคนที่ SSR ไม่ครบนะครับผมจะเริ่มต้นที่ 4% และสูงสุดที่ 20% นะครับผมที่ 500 ใบนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่มี SSR ครบนะครับผมเมื่ออัญเชิญไปแล้ว ยังไม่ได้ SSR Susabi หรือ SSR เอ้ย S หมายถึงพูดผิด SP Susabi หรือ SSR Susanoo นะครับผมใน559ใบ599 ใบที่ผ่านมานะครับผมใบที่ 600 ก็คือจะเป็นตัวให้เลือกนะครับ หรือถ้าได้ไปแล้ว นะได้ทั้ง2ตัวแล้ว แต่ว่าอยากได้อีกตัวหนึ่งก็อัญเชิญให้ครบ 600 ใบ ก็จะได้ตัวของใบเลือกมาเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ระหว่างช่วงเวลาอีเวนต์เนี่ยนะครับ นะ During the event นะฮะ นะ ถ้าทำการอัญเชิญนะครับผมโดยทำการใช้ Mystery Jade นะครับ Mystery Amulet Jade หรือว่า AR Amulet เนี่ยครบ100ใบจะได้ SP ชิกิงามิ1ตัวนะครับผมก็การันตี100ใบได้ SP 1ตัวซึ่ง ไม่รู้จะเป็น SP ตัวอะไรไม่ใช่จะไม่เกี่ยว Uncollected ด้วยนะจะแยกนะครับผมตัวของ SP เนี่ยจะแยกจาก Uncollected ด้วยนะครับ ใน Special Benefit นะครับผมสำหรับคนอื่นๆนะครับผมที่600ใบนะที่ SSR ยังไม่ครบนะครับผมนะก็จะได้ที่ 30% ที่600ใบนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่ SSR ไม่ครบนะสูง 30% นะครับ คนที่จะเล่นกิจกรรมนี้ได้ก็ต้องเลเวลนะครับผมเลเวล5ขึ้นไปนะ เลเวลของ onmyoji นะครับผมเลเวล5ขึ้นไปนะนี่นะ เลเวล5ขึ้นไปนะผมจะได้รับตัวของThe Change Up นี้นะฮะ ก็อธิบายง่ายๆก็คือหลังจากที่เพื่อนๆทำการเปิด Uncollected ไปแล้วนะครับผมตัวเรทซูซานโนะจะออกนะครับผมหนึ่งตัวนะ อย่างเช่นUncollected เนี่ยเพื่อนๆไม่ได้ออกตัวของซูซานโนะอย่างเช่นของผมเนี่ยผมขาด SP Enma 1ตัวนะครับผมไม่อยากพูดเป็นลางเลย กลัวได้มากเลยเนี่ยอย่างเช่นของผมเนี่ย ผมเปิดตัวของSP Susano ไปใช่ไหมไอ้ผมเลือกตัว SSR Susano ไปแต่ว่าตัวแรก uncollected ผมได้ตัวของN Mark SP มาเนี่ยนะครับผมตัวเรทนี้ถึงจะเปิดนะครับผม 15% เนี่ยนะฮะ ถึงจะค่อยเปิดนะครับผมแล้วก็อัญเชิญไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ถ้าเกิด599ใบแล้วผมยังไม่ได้สักตัวผมก็ต้องไปหวังที่600 ใบนะฮะ
罪人よ、天罰が下る時だ。
นี่นะ500ใบเนี่ยจะเริ่ม 100% แล้วนะฮะส่วน600ใบเนี่ยก็จะ เนี่ย การันตีนะครับผม แพ็คนะครับผม นะก็จะได้ตัว599ใบก็จะได้ แพ็คนี้มาฮะ ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเลยนะสำหรับตัว ID ผมอย่าเลยนะขอร้อง นะฮะ อ่ะ
罪人よ、天罰が下る時だ。
นี่นะก็รางวัลขั้นบันไดนะครับผมมีเหมือนกันทุกรอบนะ แต่เขาบอกว่า เนี่ย ถ้า อ๋อนี่นะครับผมถ้า599ใบแล้วยังไม่ได้ SP Susabi หรือ SR Susano เลยสักตัวนะครับที่เลือกเนี่ย ที่ตัวแพ็คเนี้ยก็จะโผล่มาให้เห็นนะครับผมนะ ไอตัวเนี้ย จะไม่ได้นะครับผม if this Shikigami is summoned before then นะครับผมก็คือถ้า คุณได้ไปแล้วนะครับผมตัวนั้นนะไอ้นี่ก็จะไม่ออกนะฮะ เฮ้ยโหดร้ายมากๆเลย นะ โอเคนะครับผมต่อไปไปดูอัปเดตที่2กันเลยดีกว่านะครับผมอัปเดตที่2จะเป็นตัวของ Millennial ไหนวะนี่นะฮะ Millennial Guardian นะครับผมก็ มีทั้ง Explore นะครับผมแล้วก็มี Story ให้เราดูแล้วก็ Expedition เป็น Battle นะแล้วก็มี ร้านค้าให้เรา แลกด้วยนะฮะ ไอตัวนี้เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆทีหลังนะผมลงรายละเอียดทีนึงนะเป็นคลิปแยกไปให้นะครับShadow Binding โอ้ Showdown Binding นะครับไอ Showdown Bidding นะครับผมวันที่ 26 เดือน 10นะครับผมเตรียมพร้อมกันให้ดีนะครับผมใครไม่มีเงินไปฟาร์มด่วนนะฮะมา 26 นะ น่าสนใจ
罪人よ。
นะครับผมนะนี่นะฮะ แล้วก็มี part ด้วยนะ นี่มี ทากามาฮาระนะครับผมใน Shadow Bidding ใน Shadow Bidding นะฮะ Shadow Bidding นะฮะ นี่นะครับผมบิดนะครับผม Great Diva นะครับผมทีวีนะมาอีกแล้วไม่รู้ว่าใครนี้คราวนี้ใครจะเป็นเจ้ามือนะฮะ ก็ต้องไปดูกันนะฮะกำลังรอไปนานเลยนะกิจดีโอ้โหหลายๆคนรอคอยที่จะผมเดือยนะฮะ เพิ่งเห็นนะฮะ ก็สำหรับกิจก็ประมาณนี้สำหรับ Millennial Guardian นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลงลึกให้อีกทีนึงแล้วกันนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมเพราะกิจกรรมนี้จะแบ่งเป็น2เฟสนั่นเองนะ เดี๋ยวลงลึกให้อีกทีนึงนะครับผมอันนี้คร่าวๆก่อนนะฮะ มาอันที่3ตัวจะเป็นตัวของ Summon Battle นะครับผมนี่นะ นี่นะครับผม bundle ตัวนี้นะ ตัวของ bundle นะครับผมจะมีระยะเวลาขาย 21 วันนะครับผมรวมวันนี้ไปแล้วนะก็จะเหลือ 20 วันนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าจะมีทั้ง free daily 5นะครับ free daily 10นะครับผมตัวของ free daily 5 กับ free daily 10เนี่ยเราสามารถซื้อได้แค่แพ็คเดียว สมมติเพื่อนซื้อ 5 ไปแล้วจะซื้อ 10 ไม่ได้นะครับผมซื้อธรรมดานะครับผมก็คือ normal บัต Summoning Bundle normal เนี่ยจะซื้อของพรีเมียมไม่ได้นะครับผมแต่ก็ซื้อของพรีเมียมไปแล้ว ก็จะซื้อ Summoning normal ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ตัวของ 2 อันนี้มีสิ่งที่เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นผมขออธิบาย นะครับผมในตัวของ Premium Summoning Bundle แล้วกันนะ ตัวของ 2 ตัวนี้จะต่างกันแค่ยันที่ให้ในเป็นรายวันเท่านั้น และความสามารถในการเก็บยันนะครับผมเป็นรายวันนั่นเองนะครับผมขออนุญาตแค่อธิบายแค่ตัวของ Premium Summon Bundle แล้วกันนะ ตัวของ Summon Bundle นะครับจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 19 จนถึงวันที่ 8 นะครับผมกันพฤศจิกายนนั่นเองนะครับผมตัวของพรีเมียมเนี่ยจะได้ 10 ใบต่อวัน ตัวของ Summon ธรรมดาจะได้ 5 ใบต่อวันนะครับผมระยะเวลาเท่ากันเก็บ จะให้ทุกๆวันเป็นระยะเวลา 30 วันนะครับผมนะก็ตีไปเป็นได้ตัวของธรรมดาเนี่ยก็จะเป็น 150 ใบ ส่วนตัวของพรีเมียมก็จะได้เป็น 300 ใบนั่นเองนะครับผมโดยตัวของ 2 อันนี้สามารถเก็บได้สูงสุด 2 วันนะครับผมหมายถึงว่ายันที่ store เนี่ยก็คือ ตัวของพรีเมียมนะครับผมจะได้ทุกวันละ10 ใบใช่ไหมแต่สามารถเก็บยันสูงสุดไอ้10 ใบเนี่ยได้แค่ 20 ใบเท่านั้นนะครับผมอย่างเช่นเพื่อนๆกดวันนี้ไปแล้ววันที่ 19 นะครับผมเพื่อนๆยังไม่กด เพื่อนๆไปรอกดพรุ่งนี้20 20 ก็ยังไม่ได้กดไม่มีเวลากดนะครับผมวันที่ 21 เพื่อนๆก็จะตันที่ 20 ใบเช่นเดียวกันนะครับผมไม่ได้เป็น 30 ใบนะ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งได้ 10 ใบ วันที่ 2 ให้รีบกด 3 ให้รีบกด 4 ให้รีบกดนะครับผมนะ พยายามรีบกดอย่าให้มันตันนะครับผมก็เก็บได้สูงสุดแค่ 20 ใบเท่านั้นนั่นแหละนะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่มีใบฟรีนะครับผมจะใช้ใบฟรีก่อนนะครับผมที่เป็นรายวันที่ล็อกอิน 999 วันนะครับผมจะได้ใบฟรีก่อนนะครับผมนะจะใช้ใบฟรี 1 ใบก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาใช้ตัวของ Summoning Bundle นะครับผมพวกนี้นะก็จะใช้ 10 ใบ และหลังจากใช้ 10 ใบเสร็จแล้ว ถ้าเพื่อนๆต้องการ Summon อีกในวันนั้นๆ จะไปใช้ Mystery Amulet หรือว่า AR Amulet หรือว่า Amulet อะไรก็ตามที่เพื่อนๆจะใช้นั่นเองนะครับ นะก็ตาม priority ก็คือยันฟรี 1 ใบก่อนนะครับผมตามรายวัน แล้วก็ยันจาก Bundle นะครับผม Summoning Bundle ต่อนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถซื้อได้วันนั้นนะครับผมวันแรกจะซื้อวันแรกหรือวันสุดท้ายก็ได้นะครับผมระยะเวลาขาย 21 วันนะครับผมของรางวัลก็จะได้ตามปกติเลยเขาบอกว่าเนี่ยอย่างเช่นเพื่อนๆซื้อไปวันที่7ใช่ไหมวันที่ 7 เพื่อนๆซื้อไปแล้ววันที่8เนี่ยยังไม่หมดนะครับก็ได้เป็น10 ใบ 9 ได้ 10 ใบ 10 มันได้ 10 ใบนะครับผมนับจากวันที่ 7 ไปอีก 30 วันก็ยังได้วันละ 10 ใบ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 อยู่นะเป็น attempt นะครับผมก็คือได้ยันฟรี 10 ใบ 10 ใบอยู่นะครับผมไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ตัวแพ็ค เราเนี่ยจะ expire ก็คือจนถึงวันสุดท้ายที่มัน expire ก็คือ 30 วันหลังจากที่เราซื้อนั่นเองนะ ส่วนไอตัวเนี่ย ในวันสุดท้ายนะครับผมอย่างเช่นเพื่อนๆหมดวันที่ 3วันที่ 29 ใช่ไหม อย่างเช่นเพื่อนๆซื้อวันที่ 1 เอาง่ายๆเลยนะครับผมซื้อวันที่ 1 November นะครับผมวันสุดท้ายที่เพื่อนๆจะหมดก็คือวันที่ 30 ถูกไหมเพราะมันนับเป็น 30 วันนะครับผมวันที่ 30 เพื่อนๆเนี่ยยังไม่ได้ใช้ยัน 10 ใบนะครับผม 31 ก็ยังไม่ได้ใช้ ต้องเป็น 30 พฤศจิกายนสิ แล้วก็วันที่ 1 เพื่อนๆยังไม่ได้ใช้อีกนะครับผมนะก็สามารถเก็บไปได้แต่ว่าเก็บได้สูงสุดแค่ 7 วันเท่านั้นหลังจากที่ตัว bundle บัตร expire นะครับผมอย่างเช่น ตามที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้เพื่อนๆจะหมดวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ ก็จะสิ้นสุดในวันที่ 6 นะครับผมประมาณวันที่ 6 นะ 6 ธันวาคมนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องใช้ยันภายในวันนั้นนะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยตัวของยันก็จะหายไปนะครับผม เนี่ยมันจะหายไปด้วยนะ ก็คืออยากจะเก็บวันบางเพื่อนๆบางทีเพื่อนๆแบบเฮ้ยเนี่ย เหลือวันละเหลือ10วัน10ใบสุดท้ายใช่ไหมเหลือ20ใบสุดท้ายอ่ะเอ้ยก็ เอาไว้อย่างนั้นแหละนะรอเรทใหม่มาค่อยกดไม่ได้นะครับต้องใช้ นะหลังจากที่ตัวแพ็คเนี่ยหมดอายุแล้วนะครับผมภายใน7วันนะ อย่าโกงอย่าโกงนะเขาบอกอย่าโกงนะ โหเขาดักมาแล้วเขาดักมาแล้วนะฮะประมาณนี้นะครับผมนะก็ใครมีหยกแดงเหลือๆก็สามารถซื้อไปได้นะ แต่ประเด็นคือมันก็ไม่ได้มาแบบ30วันไงมา20วันแล้วไอตัว Actem เนี่ยมันให้30วันซึ่งไอตัวซูซาบิอะซูซานโอกับซูซาบิมันอยู่แค่20อยู่แค่12วันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะได้จากไอยันตัวเนี้ย นะ คือ 16,000 เนี่ยมันคุ้มไหมมันก็คุ้มแถม แต่ว่า นะ 16,000 อ่ะเพื่อนๆซื้อใช่ไหมครับ 16,800 เนาะ ไอตัวแพ็ค bundle เนี่ยนะฮะ 16,800 เนี่ย เพื่อนๆซื้อนะครับผม ก็ ตีไปก็คือได้ประมาณ160ใบใช่ไหม160ใบแต่เนี่ยเพื่อนๆได้มา300ใบเลยอ่ะก็แบบโหเพิ่มขึ้นประมาณครึ่งนึงอ่ะแต่ว่าใช้ได้จริงๆก็แค่แบบ หลัง raid ไงเข้าใจไหม แต่ก็ต้องดูว่าหลัง raid รอบนี้มันจะมีอะไรมาอีกนะ ถ้าเป็นแบบแบบเหลือเลือกตัวอะไรพวกนี้น่าสนใจอยู่นะ เพราะหลังจาก12วันจากตรงนี้นะครับก็ยังเหลืออีกหลายๆวันที่ใช้นะก็ใครที่อยากได้ก็ซื้อกันนะครับผมชั่งใจดูเอานะฮะ ต่อไปอัปเดตที่4ครับก็จะเป็นตัวของ ม้วนผนึกความทรงจำนะครับผมเนี่ย ของ Susanon กับ SP Susabi นะ นี่นะ โอ้อันนี้อ๋อนี่ SP Susabi 21นะฮะ อ๋อ Susabi เฮ้ย Susanon 50อ้าวโหย เรตติ้งแรงจริงๆนะผู้ชายคนนี้นะฮะ 50% ไปแล้วนะครับผมเวลาไม่ถึงครึ่งวันนะครับ นะก็จะบอกว่ามันก็ปกตินะฮะเพราะว่าเป็น SSR นะผม SSR ดีจะดีกว่า SP อยู่แล้วในเรื่องของ ใช่แล้วครับเดทตัวครบ นะก็ เดทตัวครบมันดีหมดแหละนะครับผมนะ ส่วนมากคนก็เอา SSR มันครบก่อน SP ก็จะรอให้มัน rerun หรือว่าอะไรพวกนี้มันจะดีกว่าไงเพราะ uncollected มันก็จะไม่ได้มีแบบมาบ่อยๆอะฮะ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นอัปเดต ที่ 5 นะครับผม Star Atlas นะครับผมนี่นะ ระยะเวลาของ Star Atlas ก็ตั้งแต่วันที่ 19 จนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับผมโดยในแต่ละวันนะครับผมนะเราจะได้ตัวของ Star Orb เนี่ย มานะครับผม จากเนี่ย Demon Encounter Boss นะครับผมแล้วก็ Talisman Part นะครับผม นะแล้วก็ Pack Shop ก็สามารถซื้อได้นะครับผมก็ตีไปเพื่อนๆสามารถเคลียร์กระดานได้1อันเลยแหละนะ เพราะว่ามันประมาณ เกือบ1อาทิตย์อะ นะฮะเนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเคลียร์ป้ายครบ1รอบจะได้ตัวของ100 Fallen Star นะครับผมตัวของ Fallen Star เอาไปสามารถแลกในร้านค้า Orbis Observatory ได้นะครับผมนะก็เป็น Celestial Heaven นะครับผมมาพร้อมกับ ตัวของนี่นะ กรอบนะครับผม นี่นะ เป็น Courtyard นี่นะฮะเป็นสวนนะนี่นะ สวยงามนะในนี้ออกชมพูชมพูหน่อยนะฮะ ใช้800นะผมในการแลกนะซึ่งเนี่ยในแต่ละอันก็จะมีเนี่ยอย่างเช่นอันนี้โผล่มาแล้ว30นะจะเป็นตั้งแต่10 15 20 25 30 45มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะฮะตัวของ Star Orb เนี่ยก็คือได้รายวันนะครับผม Talisman Pass ที่เลเวล100นะครับผมแล้วก็ตัวของ Demon Encounter เช่นเดียวกันนะครับ นี่นะแล้วก็ Demon Encounter นะอันนี้ผม น่าจะยังไม่ได้ลงนะมันก็เลยไม่ขึ้นนะฮะ อันนี้ผมงงมากเพราะผมหาไม่เจอ อันนี้15 16 17หายไปไหนเอ่ย ของผมหายไปไหนหนอ ไม่เป็นไรนะ ก็นะก็ ดูกันนะครับว่าต้องการอันนี้หรือเปล่านะ skin สวรรค์นะครับก็สวยดีนะครับสวยดีสวยดีนะต่อไปเป็น อัปเดตที่ 6 นะครับผม Celestial Gift นะครับผม นี่นะฮะเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับใช่ครับ Celestial Garden ครับเมื่อกี้อะไรครับ Celestial Heaven ต่างกันนะครับ2อันนี้นะตัวของ Celestial Gift เนี่ยจะได้ตัวของ Celestial Heaven นะครับผมตัวของ อันนู้นก็จะเป็น อันนู้นจะเป็น Celestial Heaven อันนี้จะเป็น Celestial Garden นะครับผมนะโดยตัวของ Celestial Gift เนี่ยจะใช้ตัวของนี่ฮะ Wish Watcher นะครับตัวของ Wish Watcher เนี่ย เราสามารถได้จากตัวของ Gift Event นะครับผมนะ เนี่ยนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดเราได้ ตัวของ EXP Talisman Pass Daily เนี่ยครบ100เช่นเดียวกันก็จะได้นะครับผม Celestial Gift มาเช่นเดียวกันนะครับผมระยะเวลาก็ตั้งแต่วันที่19จนถึงวันที่1นะครับผมนะ ก็ได้สูงสุดคือ9อันก็คือได้แน่ๆสำหรับตัวขอยานนี้นะฮะก็ทำทุกวันนะครับผมนะมาทำทุกวันแล้วกันนะฮะ มีอิโมจิน่ารักน่ารักจากคุณ อาชูรากับ คุณไทชาคุเทนคู่ชิป เรือสวรรค์ของเราด้วยนะฮะ ต่อไปเป็นอัปเดตที่ 7 นะครับผม จะเป็นตัวของ Assemble Ultra Odokuro นะฮะ นี่นะครับ6 7เนี่ย ก็ตาม Demon Encounter ธรรมดาเขาก็จะเป็น Ultra Demon Ultra Odokuruma นะครับผมระยะเวลา 19 จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับผมนะ ก็ลงได้นะครับผมก็เหมือนกับ raid boss แบบนรกนั่นเอง ก็นอกจากมาวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ยังมาในช่วงอีเวนต์นี้ก็จะมาให้เราพบเจอทุกวันนะครับผมสำหรับโอโดคุรุมะ โอโดคุโระนั่นเองนะครับ อัปเดตที่ 8 นะครับผมนะ ก็จะเป็นตัวของ Add Return Challenge นะครับผมแล้วก็ Return Benefit นะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ทำการกลับมานะครับผมนะ จะได้แต้ม Return 50 Challenge Plus นะครับผมสู่ทุก 6 วันนะครับผมตัวของ Return เนี่ยผมจะไม่มีให้ดูนะเพราะฉะนั้นก็สำหรับเพื่อนๆที่กลับมาเล่นเนี่ยก็จะได้ตัวของ Return Point ไปนะครับผมนะอันนี้รายละเอียดก็เป็นกิจกรรมสำหรับผู้ที่กลับมาเล่นนั่นเองนะครับ ต่อไปอัปเดตที่ 9 ก็จะเป็น AB สู่ Shop นะครับผมอัปเดต skin ใหม่สวยสดใสงดงามตานะครับผมนะนี่ ก็จะเป็น นี่นะครับอัปเดต skin ใหม่นะครับผม skin คนรวยนั่นเองนะครับผมนะ
力をこうしてよ。
นี่นะฮะ
救急如律令。
มังกร มันหยกก็ไม่ใช่อ่ะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ Cloud Blazer ครับผมนะ Aguyosu Branch Scholar นะครับผม Peacock Bell Nipper
行きますよ。
นะครับผมแล้วก็ Panther Shadowy
力を貸せ。
Pouncer นะครับผมนะ ก็ถามว่าสวยไหมก็สวยทุกอันนะครับผมสวยแต่ก็แพงมากเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะใช้ไอ้นี่ในการแลกนะครับผม Boutique Talisman มาจากไหน นะครับผม Boutique Talisman นะ เพื่อนๆอยากได้แล้วก็ <laughs> นี่ไงล่ะ นี่นะฮะถ้าเพื่อนๆเนี่ย recharge นะครับผมเติมเงินไปเรื่อยๆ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 นะครับผมนะ ครบตัว เนี่ยต้องให้ครบก่อนนะ เนี่ย 9,600 หยกม่วงนะครับก็จะได้ recharge มานะฮะ ตัวนี้นะครับผม 9,600 หยกม่วงนะครับผมสำหรับคนที่มี skin Dark เซเมแล้วนะครับผมแล้วก็มีตัวของ Lord of Kyoto แล้วนะครับ Lord of Kyoto ซ้ำอีกอันนึงที่เป็นกรอบดุกดิกนะครับผม ก็จะได้ตัวของ Fortune อันนี้มานะครับผมเพราะฉะนั้น นั่นแหละ มันใช้เยอะมาก นะฮะ เติมครั้งแรกไม่พอครั้งต่อไปนะฮะก็เป็นสำหรับคนที่แบบ ต้องการเก็บ skin นั่นเองนะ เอบิซูช็อปก็มาเรื่อยๆนะทุกอีเวนต์นะฮะ ก็สำหรับคนที่มี เงินเพียงพอที่จะจับจ่ายก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับ ต่อไปอัปเดต ที่ 10 นะครับผมก็จะเป็นตัวของ skin Paper Doll นะครับผมอัปเดตนะอันนี้ Fellowship นี่ว่าไม่ใช่ คอลเลคชันนะครั้งนี้ก็จะมี Susano SSR นะครับผมเป็น skin นี่นะฮะ แล้วก็มีซูซาบิราคา9หยกม่วงนะครับผมอันนี้น่ารักน่ารัก แล้วก็มีซูซาโนโอะ ฮัจจะไฮยะ อึ๊บโอ้ยน่าสงสาร มีสายฟ้าด้านหลังด้วยนะ ผมก็ราคา9หยกม่วงนั่นเองนะครับผมเราใครที่จะเติมก็ซื้อเติมได้นะครับผมช่วงนี้ราคา หยกม่วงค่อนข้างจะแพงหน่อยต้องเข้าใจด้วยครับผม ก็ราคาขึ้นนะฮะ อัปเดตที่ 12 ก็จะเป็นตัวของ Wish Bundle นะครับผมและระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 19 จนถึงที่ 30 นะครับผมนี่เองนะ เป็นตัวฮอตนะครับผม Wish Bundle นะ ไม่ใช่นี่สิต้องไป นี่ นะครับผมนี่นะ จะมีทั้ง Silver Pack แล้วก็ Gold Pack นะครับผมเนี่ยนะ ให้เราจับจ่ายใช้ฉอยใช้ชับผม นะ ซื้อกันได้นะครับผมเนี่ย Silver Pack Bronze Pack ก็จะฟรีนะ30เนี่ยก็จะได้ทั้งหยกทั้งยัน นะ อันนี้จะยันนะฮะ อันนี้เราได้ฟรีแล้วเป็นหยกนะครับผม ก็ซื้อกันได้นะครับผมมี3แพ็คนะแล้วก็อัปเดตต่อไปอัปเดตที่13นะครับผม Memory Summon Update นะก็จะเป็นตัวรอบนี้จะเป็นตัวของ SP Orochi นะครับผม SP Hana คิโดมารุ ไม่เล่นนานลืมชื่อ ชิรานุอิเมงเรกิแล้วก็ SSR ชิชิโอนะครับผมนะ รอบนี้จะเป็นนี้6ตัวนี้นะครับแล้วก็มีรอบหน้าด้วยนะรอบหน้านะครับผมนะดูได้ จะเป็นนี้ รอบหน้าเนี่ยจะเป็นตัวของคากุยะ SP เมงเรกิ SP อาชูรา นางโอเทนกุเมงเร มิเคสึแล้วก็ SSR ตัวของ RO อันดนนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผม ต่อไปอัปเดตที่13นะครับผมนะจะเป็นตัวของ อันนี้ไปแล้วนะฮะ Bonding นะครับผมแล้วครับ Bonding นะ Bonding ชายนะครับผมเนี่ย จะไปแล้วนะ หลังคา Bonding ชายจะไปแล้วนะครับผมหลังจากที่เรทของตัว
危ない目にあったのですか？
Susanon โอกับตัวของซูซาบิไปนะครับผม Bonding ชายก็จะไปนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้แลก นะก็รีบๆแลกกันนะครับผมสำหรับผมแต้มตอนนี้น่าจะไม่ทันแล้วนะเพราะว่าได้แค่320แต้ม นะต้องได้ 12,000 นะรอบนี้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะไม่ค่อยได้เปิดยันด้วยนะครับไม่ขยันหายันนะว่าง่ายนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่มีแต้มเหลือเนี่ยก็พยายามซื้อๆไปเลยนะครับผมนะ โอเคต่อไปอัปเดตที่14นะครับผม จะเป็น skin ใหม่ ตัวของ SP ฮานะ ไอฮิกังบานะนะครับผมนะ
生と死の境？
อันนี้ก็สวยดีนะ
生と死の境？
เป็นมัมมี่ The Mummy Return
私には無縁のものですね。枯れてはまた咲く。
สีส้มอ่ะ ก็คือฮิกังอ่ะเป็นอะไรกับสีส้มก็ไม่รู้นะมันมี skin หนึ่งของฮิกังที่เป็นสีส้มเหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดนะ
あなたが見ている世界。
อันนี้สีส้มเนี่ย skin อีเวนต์เนี่ยสีส้ม
何があなたが私。
เนี่ยสีส้ม
あなたが見ている世界。
เนี่ยโทนส้มหมดเลยฮิกังบานะหมายถึงเพลิงธาตุไฟหมายถึงความร้อนแรงนะฮะ <laughs> ทะเลเพลิงอย่างเงี้ยนะธาตุไฟหมายถึงความร้อนแรงนะครับผมแล้วก็อัปเดตสุดท้ายอัปเดตที่15ครับจะเป็นตัวของโซดอปนะก็กูราดัสเวสนะครับผม เลือกมิตามะเช่นเคยนะครับผมนะระยะเวลาตั้งแต่วันที่22จนถึง23ตุลาคมนั่นเองนะครับผมก็อัปเดตคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมอัปเดตรอบนี้ถือว่าเยอะมากนะครับผมเนี่ยไม่ได้เจาะลึกตัวของ อีเวนต์ซูซาบิไอซูซาโนโอะกับซูซาบิ เลยนะครับสำหรับอีเวนต์ประจำอีเวนต์ใหญ่ประจำ patch นี้นะก็เดี๋ยวผมไปเจาะลึกอีเวนต์นั้นให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมค่อนข้างยาวหน่อยนะต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมและคลิปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปทำอีเวนต์ตัวของซูซาโนะมาให้นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครั บ
いいえ、こちらこそ感謝しています。